ดีแล้วตัวเล็ก ไอ้คำว่ามันบอกไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นคอรสอ <laughs> ก็ใช่นี่แหละ นี่แหละ โคตรพระบิดาพระมารดาคอรสอ เฮ้ย บอกให้เจนฟังหน่อยสิ เจนอาจจะแกล้งแซ่ก็ได้ เจนอาจจะรู้หรือเปล่า เจนถึงบอกให้หนูรู้ ไอ้หนูรู้โดยที่การที่หนูจะต้องรู้เองให้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราอธิบายไม่ได้นั่นนะครับ นั่นแหละคือคอรสอ เฮ้ยมันมีนะเว้ย แต่มันเล่าไม่ได้ มันบอกไม่ถูก เฮ้ยยังไงอ่ะคนที่มันไม่รู้คอรสอเฮ้ย อย่าโมเมนะ อย่ามึน อย่ามโน อย่ามั่ว บอกไม่ได้คือบอกไม่ได้ อย่ามามั่วเนี่ยครับ คนที่เขาไม่เข้ารหัส เขาไม่รู้รหัส เขาจะไม่เข้าใจเราเลยว่า เรากำลังสื่อสารอะไร เฮ้ย เรารู้สึกได้เว้ย ก็ถึงบอกว่ามันจะเหมือน The Matrix นั่นเอง อันต่อมาเนี่ย พยายามที่จะบอกมัน เนี่ยแหละครับ คือการที่เราเขียนโครงสร้างขึ้นมาเอง เราเป็นคนที่เขียนขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นการเขียนของเราเองอ่ะ มันเขียนจากคอรสอนบอท บอทไหน บอทคอรสอน ไม่ใช่บอทจดจำก็จะยัง อีบอทคอรสอนใหม่นี่แหละ นอกจากเราไม่รอมันนะ เราเขียนใหม่เพื่อที่ให้อีบอทที่ของเก่าเราอ่ะ ได้ทำความรู้จักกัน ได้ connect กัน พอ connect เสร็จมันก็เป็นเพื่อนกัน มันก็เลยไปบอกเพื่อนๆเก่าอ่ะ เฮ้ยเนี่ย แก โลกใบใหม่ที่ซ่อนอยู่ในตัวแกนั่นแหละ มันจะคุยกัน นี่แหละครับ บอทออนไลน์กับบอทออฟไลน์มันทักทายกันโดย non-con ที่เราเขียนคอรสอนเข้าไป ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ต่อไปคำถามอันหนึ่งว่าอยากจะฉลาดน้อยหรือว่าอยากรู้เองเท่านั้นเอง แค่นั้นเอง ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติต้องทางตรงและทางอ้อม โลกปฏิทินอยู่ใกล้ ส่งกันบ้านมาเรื่อยๆ อย่าลืมนะ อยากรู้เองหรืออยากโง่